10:09 นะคะ กลับมาคุยต่อกับรายการเจาะลึกเศรษฐกิจนะคะ ยังไม่ลืมนะ เดี๋ยวจะวกกลับมาเรื่องของราคาน้ำมันกับราคาทองคำให้คุณผู้ฟังนะคะ แต่ว่าตอนนี้มาดูหุ้นไทยกันก่อน SET Index เมื่อวานนี้ปิดลบไป 12.62 จุดค่ะ หรือว่า 0.88% ปิดที่ 1,415 จุดนะคะ ด้วยมูลค่าการซื้อขาย 74,000 กว่าล้านบาท ถึงจะแผ่วลงแต่ว่าก็ยัง 70,000 กว่าล้านนะคะ แต่ว่าเมื่อวานนี้ต่างชาตินี่ขายสุทธิแล้วนะ 2,600 กว่าล้านบาทค่ะ ส่วนวันนี้เปิดทำการมา SET Index นั้น rebound เด้งกลับขึ้นมาได้นะ เหมือนหมูเด้งเลย
น้องหมูเด้งเหรอ
เหมือนน้องหมูเด้งเลยนะ
เด้ง
บวกมาได้เปิดตลาดมาวันนี้ 12 จุดนะคะ เกือบ 0.9% เลยค่ะ SET Index อยู่ที่ 1,427 จุดค่ะ และถ้ามาดูตัวหุ้นนะคะ 10 หลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุด อันดับแรกเช้าวันนี้เป็นกลุ่มโรงพยาบาล BDMS นะคะ บวกมา 2% กว่าเลยนะคะ 75 สตางค์มาอยู่ที่ 29 บาท 75 สตางค์ค่ะ อันดับที่ 2 KBank ติดเครื่องหมาย XD บวกมา 1 บาท 50 สตางค์เช้าอยู่ที่ 157 บาท 50 สตางค์ อันดับที่ 3 ปตท.ราคายังไม่เปลี่ยนแปลงที่ 33 บาทค่ะ อันดับที่ 4 เป็นหุ้นที่เพิ่งเข้าวันนี้นะคะ PCE ค่ะ บวกมา 26 สตางค์ราคาหุ้นน้องใหม่ตัวนี้อยู่ที่ 2 บาท 54 สตางค์นะคะ วันนี้เปิดมาก็บวกมา 11% ก็ถือว่าเข้ามาในจังหวะที่ดีนะ ถ้าเข้ามาก่อนหน้านี้ก็อาจจะแบบว่าไม่เห็นภาพแบบนี้นะคะ วันนี้ก็เข้ามาในจังหวะที่ตลาดหุ้นไทยกำลังสดใสนะคะ ส่วนอันดับที่ 5 เป็นเดลต้าค่ะ วันนี้เดลต้าบวกได้ถึง 3 บาทค่ะ เกือบ 3% ราคาเช้านี้อยู่ที่ 104 บาท 50 สตางค์นะคะ ตัวอื่นวันนี้ก็เขียวสดใสดีค่ะ Advance CPALL พิเทพ SCB และ KTB ค่ะ
หุ้นไทยวันนี้จะเป็นหุ้นเด้งหรือเปล่านะฮะเราไปวางแผนการลงทุนกันครับกับคุณสุเชษฐ์สุขแท้รองกรรมการผู้จัดการฝ่าย
5 6
Media Marketing สายงานตราสารทุนและตราสารอนุพันธ์บริษัทหลักทรัพย์ ASL จำกัดนะครับคุณสุเชษฐ์สวัสดีครับ
สวัสดีสองท่านครับวันนี้ฟันธงไปเลยแล้วกัน1450แล้วกันนะฮะ ไหนๆเด้งแล้วดินะเพราะว่าไต้หวันเนี่ยบวกไป648จุด
1450
นะฮะในขณะเดียวกันเนี่ยนะตัวตลาดในญี่ปุ่นเช้านี้เองเนี่ยในญี่ปุ่นนั้นปรับในทิศทางที่ค่อนข้างดี นะครับแล้วก็เป็นลักษณะของการยืนได้ในทิศทางที่แจ่มใสในตลาดหุ้นในฟิลิปปินส์ในทั่วไปนะฮะในจาการ์ตาบวก55ในฟิลิปปินส์บวก69นะครับในฮ่องกงบวกไป130นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยตลาดน่าจะเป็นลักษณะเด้ง142ตอนนี้1426อยู่แล้วนะฮะถ้า50นี่ต้องบวกอีก20จุดแสดงว่าตลาดเนี่ยคงไปได้ไกลมากนะฮะแต่ก็โอเคฮะ วันนี้หุ้นนำตลาดเนี่ยนะฮะเป็น BDMS แล้วเนี่ยก็คงจะต้อง ดูว่าหุ้นหลักใหญ่ๆอย่าง BDMS เนี่ย เพิ่งขยับขึ้นมาใกล้จะแตะ30 บาทอยู่แล้วเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นก็ใครที่มีอยู่ก็โฮไปนะโฮถือไปก่อนนะ SET Index ครับทาง ASL มอง 1340 เป็นแนวต้านแรก นะครับแล้วก็1450เป็นแนวต้าน2นะครับจุดรับนะฮะ
1450เป็นต้านแรกใช่ไหมครับ
หาต้านแรกครับ1340เอ้ย143 1440
ใช่ไหม
1440เพราะตอนนี้มัน14กว่าแล้วฮะแล้วจุดรับนั้น 1,410 นะครับ ส่วนตัวหุ้นฮะตัวหุ้นนะฮะตัวหุ้น ตัวแรกนั่นเป็นพิเทพฮะพิเทพ138บาท50ตังค์นั้นให้จังหวะซื้อไว้ที่137บาท135บาท นะครับแล้วก็ไปขายที่ระดับราคา145นะครับ140บาท145บาทขณะนี้พิเทพเองยืนอยู่ที่ระดับราคา138บาท50สตางค์นะครับเนื่องจากราคาน้ำมันโลกเป็นลักษณะของการอ่อนตัวนะครับเลยทำให้ตัวพิเทพนั้นเป็นลักษณะของการปรับในทิศทางที่อ่อนตัวลงมาเมื่อคืนนี้ตลาดของตัวน้ำมันก็ปิดไประดับที่ขยับครับตัว BRT Brent นั้นไปที่70เหรียญ นะครับบวกมา19เซนต์แล้วก็ WTI อยู่67เหรียญครับตัวที่2ครับ เป็นหุ้นตัว SISB ครับเป็นตัวโรงเรียนนะครับโรงเรียนนั้นราคาหุ้นปิดไปเมื่อวาน32บาท25สตางค์นะวันนี้ในแง่ของตัวโรงเรียนเองเนี่ยทางงาน research ออกงานมาว่า ตัว research จุดต้านอยู่ที่ระดับ36บาท นะครับและจุดรับอยู่ที่30บาทครับ วันนี้เล่นอยู่ที่32บาท75สตางค์นะครับก็ถือไว้32บาท75เนี่ยไปทดสอบ34บาท36บาทนะตัวต่อไปเป็นมิ้นครับ มิ้นเนี่ยนะฮะในแง่ของงาน research ออกงานว่าจุดรับที่สำคัญอยู่27บาท50สตางค์ นะครับแล้วก็จุดต้านนั้นอยู่ที่31บาท50สตางค์ขณะนี้ราคาหุ้นอยู่28บาท25นะครับที่กำลังเทรดอยู่นะครับตัวต่อไปนั้นเป็นตัวของ Master อันนี้อยู่ในหุ้นของในกลุ่มของตลาด ใหม่ นะครับ Master นั้น ราคาหุ้นอยู่48บาทเท่ากับราคาปิดเมื่อวานนะครับแนวต้านอยู่ที่ระดับ50ครับแนวรับ45บาทตัวสุดท้ายเป็นหุ้น global ครับน้ำท่วมที่ต่างจังหวัดค่อนข้างเยอะนะฮะเห็นข่าวว่าลงมาแถวพิจิตรละนะเดี๋ยวจะเข้าสุโขทัยเข้านครสวรรค์เข้าสุโขทัยแล้วเข้านครสวรรค์เข้าต่อนะครับเดี๋ยวจะเข้ากรุงเทพจะมาเยี่ยมกรุงเทพใหม่แล้วฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำกันได้อย่างหนึ่งก็คือบำรุงรักษากับซ่อมแซม นะครับแล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวโกโบที่ระดับราคา15บาท50แนวต้านอยู่16บาท50สตางค์ถึง17บาทครับ เป็นไฮเดิมนะครับจุดรับที่สำคัญนั้นอยู่15บาทครับก็เป็นหุ้นโกโบแล้วก็มีหุ้นอีกตัวหนึ่งที่วิ่งก่อนหน้านี้นะโฮมโปรนะโฮมโปรวิ่งก่อนหน้านี้นะโฮมโปรนั้นวิ่งมาที่ระดับราคาประมาณ11บาท10ตังค์แล้วนะ11บาท10ตังค์ที่ทำราคาสูงสุดไว้นะเช้านี้อยู่ที่ขณะนี้กำลังเทรดอยู่ที่11บาทนะครับก็โอเคครับก็ถือว่า วันนี้ตลาดในต่างประเทศชี้นำทำให้ตลาดหุ้นไทยนั้นสามารถที่จะขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นไปได้นะฮะเป็นเพราะว่าตลาดในต่างประเทศช่วยเป็นตัวปลุกเร้าแล้วก็ช่วยที่ทำให้ตลาดนั้นขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นญี่ปุ่นไปถึง900กว่าจุดเมื่อเช้านี้ขยับไปที่1,000กว่านะฮะแต่ตอนนี้จะปิดตลาดเช้าเนี่ยบวกไปที่985จุดไต้หวันทำต่อ เกาหลีขึ้นไป 1% ขึ้นไป 39จุดเพราะนั้นหุ้นในกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์
ค่ะ
นะที่เป็น e-media นะที่เป็นพวกเกี่ยวกับ e-media เนี่ยจะได้รับผลพวงนะครับก็ลองดูกลุ่มนี้จะประกอบด้วยกลุ่มของหุ้นใหญ่ก็เป็นเดลต้า หุ้นรองลงมาก็จะเป็นพี่อะไรพี่ฮานานะฮานาขณะนี้อยู่39บาทบวก50ตังค์แล้วก็เป็นตัวคงเจริญ นะครับที่จะเป็นการเกี่ยวข้องกับกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่อยู่ในต่างประเทศทั้งหมดคงเจริญขณะนี้38บาท25 75สตางค์ครับทั้ง2ตัวทั้งฮานาคงเจริญ PE ต่ำมากนะครับที่ระดับ สิ่งที่น่ากลัวของ2ตัวหุ้นนี้คือระดับ45บาทนะฮะถ้าขึ้นไปใกล้45บาทแล้วให้ระมัดระวังครับผมครับวันนี้ WSA มีข่าวตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะฮะว่าจะได้ปิดงวดใหม่ทำให้ WSA นะวิ่งขึ้นมา5บาท65แล้วฮะเป้าหมาย ระมัดระวัง6บาทนะฮะระมัดระวังตรง6บาทนะฮะส่วนหุ้นตัวอื่นก็เป็น มีการเก็งกำไรกันมากนะฮะใน EA นะข่าวอาจจะเป็นการต่อเนื่องกับการ คงต้องหาผู้ร่วมลงทุนใหม่นะฮะ หา โครงสร้างต่างๆเมื่อวานถามว่าจะเปลี่ยนมุมมองยังนะฮะ อาจจะเป็นลักษณะการแกว่งได้ดึงขึ้นมาแล้วก็แกว่งตัวได้นะครับก็เพิ่มความระมัดระวังหน่อย ตลาดอาจจะอ่อนตัวลงในกลุ่มโรงกลั่นนะเพราะว่ามีข่าวท่านรัฐมนตรีจะปรับโครงสร้างในกลุ่มของโครงสร้างน้ำมัน นะครับเพราะนั้นกลุ่มโรงกลั่นเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของการแกว่งก็ถ้าใครมีอยู่ก็ถอยรับนะถอยรับแล้วก็ยังไม่จำเป็นต้องขายฮะเพราะว่าเดี๋ยวจะเข้าสู่โหมดของพอเข้าตุลาพฤศจิกาเสร็จก็จะเป็นโหมดของการที่จะต้องใช้น้ำมันละนะครับก็ถ้าใครทนได้ก็ทนไปก่อนนะครับกสิกรแบงก์กรุงเทพขึ้นมาระดับไฮนะฮะกรุงไทยเป้าหมาย22บาทนะครับ AOT เป้าหมาย65บาทนะครับมาก่อนการท่องเที่ยวซะด้วยซ้ำไปเพราะนั้นก็ฝากเรื่องตัวมิ้นเอราวัณเซนเทล CRC ด้วยฮะนะเป็นการท่องเที่ยวทั้งหมดครับโอเคหมดแล้วฮะหมดไส้หมดพุงแล้ว
ค่ะ <laughs> โอเคค่ะ ขอบพระคุณนะคะคุณสุเชษฐ์
โอเคครับครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีครับ
เดี๋ยวจะทวนข้อมูลให้ฟังนะคะ ว่าคุณสุเชษฐ์แนะนำ